สวัสดีค่ะ พบกับเพิร์ดและรายการเม่าใหม่เจออะไร สุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะเพิร์ดมาคัดหุ้นให้เพื่อนๆอีกแล้วนะคะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเพิร์ดได้ทำคลิปคัดหุ้นเป็นครั้งแรกเนาะแล้วก็เลือกหุ้นมาทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เลือกไว้ทั้งหมด 9 ตัวนะแล้วก็ตัดสินใจตัดออกไป 4 ตัวนะคะ ปรากฏว่า 1 ในตัวที่ตัดออกนี่พุ่งแรงมากๆค่ะ วันนี้ก็เลยเลือกมาทั้งหมด 8 ตัวนะ แบบไม่ตัดออกแล้วนะคะสำหรับหุ้นในวันนี้ก็จะมีหลากหลายธีมเนาะที่เพิร์ทพยายามเลือกมาก็คือเป็นหุ้นที่มี volume เข้าหรือมี fund flow ไหลเข้านะคะ แล้วก็คราวที่แล้วอาจจะเป็นหุ้นไซส์กลางแล้วก็ใหญ่ไปสักหน่อยนะคะ วันนี้จะมีหุ้นตัวเล็กๆด้วยนะคะแล้วก็มีหุ้นสำหรับ Day Trade มาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันที่ตัวแรกนะคะ FVC ค่ะ หลังจากที่เขา sideway สักระยะใหญ่ๆนะคะ ประมาณ 3 เดือนได้นะคะ ก็เป็นแท่ง Big White แท่งนี้ขึ้นมาเนาะ แล้วก็มาพร้อม volume มหาศาลเลยนะคะ จากนั้นตอนนี้ก็เป็นช่วงพักตัวนะคะ ซึ่งถ้าเขาพักอยู่โซนบนแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะคะ พอพักตัวเสร็จก็น่าจะขึ้นไปทำไฮแบบนี้นะคะ ทีนี้เราลองดู time frame ที่ย่อยลงมานะคะ เผื่อเป็นโอกาสสำหรับการ day trade ได้ด้วยค่ะ เราต้องเลือกลากแค่ไหน จะเห็นได้ว่าขึ้นย่อยใน time frame 5 นาทีนะคะ เขาพุ่งขึ้นมาเปรี้ยงตรงนี้เลยมีพักนิดนึงนะคะ แล้วก็ขึ้นไปทำไฮแล้วก็พักช่วงนี้มีย่อช่วงบ่ายนิดนึงนะคะ ก่อนจะขึ้นไปปิดตรงแนวต้านตรงนี้นะคะ ที่ประมาณ 2.10 จากนั้นวันต่อมาเปิดกระโดดขึ้นไปค่ะ เปิดแก็ปช่วงนี้มาเปิดตรงนี้เลย แล้วก็ไปทำไฮที่2บาท20นะคะ จากนั้นก็ไหลลงค่ะ ไหลลงเสร็จก็มาปิดแก็ปตรงช่วงนี้นะคะ แล้วก็ตอน ATC ค่ะ ลงมาปิดที่ 1.89 ตรงนี้ ซึ่งถ้าเราวางแผนการเล่นในโซนนี้นะคะ โซนปัจจุบันที่ 1.94 ก็คือสามารถใช้ stop loss ที่ 1.89 ได้นะคะ เพราะว่าถ้าหลุดตรงนี้เขาก็น่าจะลงมาเล่นตรงโซนล่างแถว 1.60 ตรงนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเขาไม่หลุด 1.89 ก็มีโอกาสที่เนี่ย อันนี้ก็เปิดโดดอีกละ เปิดโดดเสร็จไหลลง คือทั้งสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เหมือนเขาจะทำทรงนี้ค่ะ เปิดโดดเสร็จแล้วก็ตอนเย็นนะคะ ช่วงบ่ายก็ไหลลง เปิดโดดไหลลงนะคะ มันก็เลยเป็นแท่งแบบนั้น ทีนี้เรามาดูต้านใหญ่กันดีกว่าค่ะ จะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยที่ล่วงลงมาก็คือเขาชนแนวต้านเดิมห่างตรงนี้นะคะ 2.20 เราลืมเขียนชื่อ <laughs> เราขอโทษ เราลืมเขียนชื่อ ก็ถ้าทะลุแนวต้านโซน 2.2 ตรงนี้ไปได้นะคะ ก็ต้านถัดไปจะอยู่ที่ 2.6 ค่ะ บริเวณนี้ แล้วก็ต้านถัดไปโซนประมาณ 3 บาทนะคะเอาละค่ะ ตัวถัดมา ตัวนี้แหละ ที่ครั้งที่แล้วเราใส่เข้ามาใน list แล้วนะ แล้วก็น้องอาจจะยังไม่ไปมั้ง ก็เลยเอาน้องออกไปก่อนละกันนะ เดี๋ยวจะหาว่าขี้ตู่นี่ไง ถ้าใครแอบดู favorite เราครั้งที่แล้วนะคะ มันจะมีทั้งหมด 9 ตัวเนาะ ซึ่งเพิร์ทตัดสินใจตัดออกไป 4 ตัว น้อง F Smart ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ตอนที่เพิร์ทวิเคราะห์สัปดาห์ที่แล้วเขายังอยู่ที่ 11.3 อยู่เลย เขียนชื่อแป๊บหนึ่งนะคะ มาเดี๋ยวเราซูมดูกัน ซึ่งประมาณสัปดาห์ที่แล้วก็คืออยู่โซนนี้ค่ะ วันจันทร์ที่เปิดมาก็คือยังอยู่เนาะ 11.3.4 ตรงนี้นะคะ ซึ่งเพิร์ทมองว่ามันจ่อต้านแล้วแหละตรงนั้น แต่ว่าไม่ได้มั่นใจเลือกมาให้เพื่อนๆนะคะ ขออภัยเป็นอย่างสูง <laughs> ตอนนี้ก็คือฟิวขึ้นไปแล้วนะคะ พอเขาทะลุแนวต้านโซนนี้นะคะ สังเกตว่าเขาไซด์เวย์อยู่ในกรอบประมาณตรงนี้นะคะ พักตัวลงมาไม่หลุด EMA 233 แล้วก็เนี่ยค่ะ พอจุดที่ออกจากกรอบได้ก็คือ วันต่อมานะ Big White เปรี้ยงขึ้นไปตรงนี้เลยค่ะ วันต่อมาก็ตั้ง Big White ต่อไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจหุ้นตัวนี้ก็คืออย่าเพิ่งไล่ราคานะ ให้รอเขาพักตัวก่อน เดี๋ยวจะพาดูอดีตว่าถ้าเกิดเขา new high แล้วเขาไม่ผ่านอะจะเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้ให้ดู time frame ย่อยนะคะ ถ้าใครอยากหาโอกาสใน time frame ย่อยนะคะ สังเกตว่ามันจะมีจุดที่เขาย่อตัวลงมาระหว่างวันอย่างเงี้ยค่ะ อย่างตรงนี้ 13.6 มันก็จะเป็นยอดของ ใน time frame day นะ เดี๋ยวเปิดกลับไปให้ดูเนาะ พอไม่หลุดตรงนี้ค่ะ เขาก็ทำขึ้นพักทะลุขึ้นต่อ มีพัก แล้วก็ เนี่ยค่ะ ขึ้นไปเจาะต้านเหมือนเดิมนะคะ ก็ลุ้นว่า พรุ่งนี้จะเปิดโดดต่อไหม แต่ว่าถ้าย่อลงมาก็ถือเป็นโอกาสนะคะ อ่ะ กลับมาที่ time frame day 13.6 ที่บอกคือตรงนี้ ในระหว่างวันนะคะ ของแท่งนี้เขามี ย่อลงมาช่วงนี้นะ ขอซูมดูแนวต้านนะคะ ในอดีต นี่ ไฮสูงสุดอยู่ที่ 21.5 นะคะ ตอนนี้ก็ เป็นโซนแนวต้านโซนนี้แล้วเหมือนกัน เนี่ยช่วงนี้นะ 16.3 จะมีตรงนี้อยู่ ปึ๊บ ก็คือใกล้แนวต้านแล้วเนาะ ลองดูว่าถ้าเขามีการพักตัวนะคะ ก็เป็นโอกาส แต่ว่าถ้า new high ต่อก็เล็งต้านต่อไปนะคะ โซนนี้ประมาณ 10 เกือบ 18 บาท แล้วก็ต้านต่อไปโซน นะ 20 บาท แล้วก็ high เดิม 21.5 ค่ะ อะค่ะ ตัวต่อมานะคะ MFEC MFEC อันนี้จากที่เคยเสียทรงนะคะ โซนนี้ หลุด low ลงมา ข้างล่าง แล้วก็ มีการดึงกลับขึ้นไปใหม่ค่ะ พอดึงกลับขึ้นไปปุ๊บ มีทำเอ็นยกหางตึ๊บขึ้นพักทะลุรอบที่ 1 ขึ้นพักทะลุรอบที่ 2 แล้วนะคะ volume ก็ มาด้วยนะ หน่อยนึง เป็นแท่งเล็กๆแบบนี้ ก็มีสิทธิ์ลุ้นว่าเขาจะกลับตัวแล้วก็ขึ้นไป test high ข้างบนนะคะ แนวต้านถัดไป โซนนี้ค่ะ 10.3 นะคะ แล้วก็โซน10นะ11 บาท 11.5 แล้วก็ high เดิมที่ 13.5 ค่ะ stop loss แป๊บนึงนะ อยู่ที่ 9.3 ค่ะ ตัวถัดมานะคะ EE ตัวนี้แหละที่บอกว่าเอาใจสายซิ่งนะคะ แต่ว่าต้องเตือนว่าตัวนี้ให้เล่นด้วยความระมัดระวังเนาะแล้วก็มีความเสี่ยงค่อนข้างมากทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเพิร์ดจะเล่าให้ฟังนะ ที่เลือกมาวันนี้เพราะว่าเพิร์ดเห็น volume แท่งนี้ มันเป็นแท่งเขียวเล็กๆนะ แล้วมันก็ เนี่ย คือก่อนหน้านี้ราคาเขาก็อยู่แถวๆนี้แหละ สำหรับ EE นะคะ มีการเสียทรงเปิด gap ลงไปทั้งหมด 2 รอบก็คือ โซนนี้นะ อันนี้จะเป็นช่วงที่ ลากข้อมูลมาให้ดู gap down ครั้งแรกนะคะ ก็คือเมื่อวันที่ 4 กุมภาเพราะว่าเป็นเครื่องหมาย X war นะคะ แจก warrant อัตราส่วน 2 ต่อ 1 ก็ gap down ลงมาเลยนะคะ มาอยู่ที่โซนประมาณ 1.67 1.69 จากนั้นค่ะ มี gap down อีกรอบหนึ่งช่วงวันที่ 16 มีนา 16 มีนาปฏิทินอันนี้ไม่ขึ้น แต่ว่ามันคือเนี่ยค่ะ วันที่เขาประกาศมาเนาะ การได้มาซึ่งหุ้นในบริษัท CBD Bioscience มีเพิ่มทุนประกาศว่าจะเพิ่มทุนนั่นเองนะคะ โดย การเพิ่มทุนจะ XR แบบนึง ตรงนี้ก็จะมีขึ้นอยู่ XM ด้วย งดจ่ายปันผลเพิ่มทุน แล้วก็บลาบลาบลา ที่สำคัญก็คือมีการ XR วันที่ 30 เดือน 3 นะคะ เดี๋ยวนะเปิดมาวันจันทร์เนี่ย ก็จะเป็นวันที่ 28 แล้วนะคะ เตือนให้เห็นข้อควรระวังก่อนนะ ว่า วันที่ 30 มีนาเขาจะมีการเพิ่มทุน แต่ทำไมถึงเลือกตัวนี้มา เพราะว่าเพิร์ดแอบเห็น volume ตรงนี้ค่ะ จึ๊บเห็นไหม คือหลังจากที่เขาเปิด gap ลงมาโซนเนี่ย 1.25 นะคะ มันก็จะไปชนแนวรับเดิมตรงนี้ เนี่ยค่ะ เส้นนี้ 1.25 แล้วก็ ยังนิ่ง ๆ อยู่ใช่ไหมแต่ว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เป็นแท่งเขียวเล็ก ๆ นะคะ แต่มี volume กระตุกขึ้นมา แล้วก็ ดูใน ticker เห็นไหมคะ โหดๆทั้งนั้น 10 ล้าน 5 ล้าน volume buy ก้อนใหญ่ ๆ เข้ามานะคะ 12 ล้าน 3 ล้านแบบนี้นะคะ ถ้าดูใน time frame ย่อยนะ นี่ เห็นอะไรไหมตอนท้ายตลาด ที่แบบจากที่เป็นซี่หวีนอนนิ่งๆอย่างนี้นะคะ แต่ว่าก็มี volume ตึบๆขึ้นมา เป็นบางช่วงเนาะ ท้ายตลาดนี่คือชัดเจนมาก มันก็เลยขึ้นไปปิดที่ 1.30 นะคะ เพราะฉะนั้น วันจันทร์ มีโอกาสที่ ตัวนี้จะเปิดโดดนะคะ ซึ่งเพื่อนๆที่ต้องการ day trade ก็สามารถวางแผนการเล่นได้ค่ะ Stop loss วางไว้ที่โซน 1.25 1.26 แบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเปิดโดดก็คือให้วาง stop loss ที่ gap นะคะ คือ 1.30 ได้เลย แนวต้านถัดไปอยู่ที่โซนประมาณ 1.49 1.5 ค่ะ ย้ำอีกทีนะคะ ตัวนี้ถ้าเราติดหุ้นนะ เราจะต้องได้รับสิทธิ์เพิ่มทุนนะ ซึ่งหลังจากเพิ่มทุนมันก็มักจะ dilute ลงอีกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น พยายามเล่น day trade ให้เป็น day trade จริงๆนะ ยกเว้นแต่เราอยากจะอยู่กับเขานานๆนะคะ อยากจะ ซื้อหุ้นเพิ่มทุนของเขาด้วย แบบนั้นก็เป็นอีกแผนหนึ่งค่ะ ถ้าเราไม่ได้อยากเพิ่มทุนกับเขา เราจะต้องขายภายในวันที่ 29 นะคะ ดูกันที่ตัวต่อมาค่ะ iTel หุ้น iTel นะคะ ภาพรวมก็เป็นขาขึ้นนะคะ แต่ว่าเวลาเขาจะเป็นลักษณะ sideway up มากกว่า คือเหมือนไม่ค่อยขึ้นแล้วแบบไปเลย จะมีช่วงที่เขาขึ้นต่อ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 กันมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็พักตัวลงมาเนาะ ทีนี้เขาจะตอนนี้เขาอยู่ในกรอบนี้อยู่ค่ะ ส่วนนี้ จากที่ก่อนหน้านี้ขึ้นมาพักตัวไปต่อแล้วก็ทิ้งลงมานะคะ อยู่โซนนี้ จากนั้นมีการ ขึ้นพักทะลุในคลื่นย่อย แล้วก็พักตัวลงมา จากนั้นเป็น big white ขึ้นไปค่ะทำให้ 7.05 เนาะ วันต่อมาเป็นแท่งแดง Big Black ทิ้งลงมา แล้วก็ กลับลงมาเล่นในกรอบเดิมค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะมีการทำขึ้นพัก ทะลุย่อยๆ มองแนวรับอยู่ที่โซนประมาณ 5.8 ส่วนตรงนี้คือ 5.5 นะคะ ซึ่งแม้ว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาจะปิดเป็นแท่งแดงนะคะ แต่ว่าสังเกต volume ที่ เข้ามา เดี๋ยวเราไปลองซูมดูใน time frame ย่อยนะคะ 5 นาที เห็น volume ใน 5 นาทีไหมคะ เริ่มตั้งแต่ช่วง 4 โมง ท้ายตลาดนะคะ น่าจะเป็น ATC เริ่มดันตั้งแต่ช่วง ATC ของวันพฤหัส ที่ผ่านมานะคะ มาปิดตรงนี้ แล้วก็ เปิดตลาดเช้าวันศุกร์ก็คือดันขึ้นไปทำ high ที่ 6.30 นะคะ แต่ว่าตรงนั้นมันเป็นโซนแนวต้านพอดีนะ ของ time frame day ก็เลย test แล้วก็ร่วงลงมาค่ะ ปิดที่ 6.05 ตรงนี้ค่ะ สำหรับตัวนี้ก็เป็นแนวสะสมนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ยังไม่ต้องรีบนะ อาจจะรอใกล้ๆแนวรับโซนนี้นะคะ 5.8 เนาะ stop loss ที่ 5.50 ค่ะ หรืออีกแผนหนึ่งก็คือรอให้เขาทะลุแนวต้านโซน 6.30 ขึ้นไปก่อนนะคะ เพื่อให้เป็นขึ้นพักทะลุ 2 รอบเนาะ ให้เป็นเทรนด์ที่ชัดเจนขึ้น ยืนเหนือกรอบตรงนี้ได้นะคะ ค่อยวางแผนการเล่นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวต่อมาค่ะ Inset ตัวนี้เป็น แนวลุ้นแนวสะสมเช่นเดียวกันนะ เขียนชื่อก่อน เพราะว่า เอาจริงๆแล้ว เดี๋ยวซูมเอา หลังจากที่เขาขึ้นแรงๆในช่วงนี้นะคะ new high แล้วก็ไปทำ high ที่ 8.8 จากนั้นเสียทรง หลุด low ขึ้นย่อยลงมาค่ะ แล้วก็เปิด gap down ด้วยตรงนี้ น่าจะเป็นช่วงที่ออก warrant นะคะ แล้วก็พยายามขึ้นไปใหม่ปุ๊บ พอ test ต้านเดิม ยืนไม่อยู่ก็ร่วงลงมานะคะ จากนั้นก็ พยายามขึ้น ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ไม่อยู่อีกแล้วร่วงลงมา มาอยู่กรอบประมาณ 5 บาทนะคะ ทีนี้ตอนนี้เรามองกันที่กรอบนี้ค่ะ จะวิ่งอยู่โซนนี้ ตึ๊บ มีแก็บน้อยๆตรงนี้ นิดนึง ซึ่งถ้าเราซูมเข้าไปอีก สังเกตว่าจากที่ไหลลงมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ พอลงมาถึง 4.90 บาท เขาก็ มีการทำแท่งเขียวนะคะ จากนั้นวันต่อมาเปิดแก็บขึ้นไปค่ะที่ 5.3 แล้วราคาก็ยังไม่ลงมาปิดแก็บนะ อยากให้มองชุดนี้ ทั้งก้อนแบบนี้ มันเป็นลักษณะของ pipe price ซึ่งเดี๋ยวเพิร์ทจะทำคลิปอธิบายให้เพื่อนๆฟังอีกทีนึงนะคะ ว่ามันคืออะไร มันเหมือนเป็นท่อเห็นไหม เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าเขากำลัง สะสมกำลังอยู่โซนนี้ นะคะ แล้วก็ ถ้า สะสมกำลังเสร็จเขาก็ ทะลุขึ้นไปนี่ค่ะ ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปแรงๆเนาะ เพราะฉะนั้นเรามองแนวรับโซนนี้ค่ะ 5.3 สามารถวาง stop loss ตรงแก็บก็ได้นะคะที่ 5.2 เนาะ เพราะว่าถ้าหลุด 5.2 ก็ต้อง มาดูกันที่โซน 4.9 อีกทีหนึ่ง แต่ว่าถ้าเขาจะไปแรงจริงๆ ถ้าเขากำลังสะสมกำลังอยู่จริงๆเนี่ย มันไม่น่าจะลงมาปิดแก็บแหละ มันจะมีหลายหลายตัวนะที่ทำทรงแบบนี้อยู่ก็คือเนี่ยนอนนิ่งๆอยู่ในกรอบนะคะ เหมือนราคาถูกบีบอยู่ในท่อ จากนั้นพอสะสมกำลังได้ที่เขาก็จะพุ่ง ขึ้นไปเลยเหมือนท่อแตกนั่นเองค่ะ เมื่อวันศุกร์มี volume เข้ามาด้วยนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นการกลับตัวอย่างชัดเจนเนาะเขาจะกลับตัวต่อเมื่อเขาทำทรงแบบนี้ปึ๊บเป็นขึ้นพักทะลุก็คือรอให้ยืนตรงนี้ได้ก่อน เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่มั่นใจในโซนนี้นะคะ ก็อาจจะรอให้เขายืนเหนือแนวต้านโซน 5.96 บาทขึ้นไปก่อนนะคะแล้วค่อยวางแผนการเล่นในโซนนั้นค่ะ ตัวต่อมา AIT อันนี้เป็นพักโซนบนเช่นเดียวกัน มาพร้อม volume ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ หลังจากที่เป็นขาขึ้นมาช่วงนี้ใช่ไหมแล้วก็เขาหลุด low โซนนี้นะคะ เปิด gap down สงสัยมีข่าว มีไม่เพิ่มทุนแจกบอก็อะไรสักอย่างนะ แล้วก็จากนั้นทำฐานใหม่ค่ะ โซนนี้ปึ๊บ พอไม่หลุด เด้งลงมา test ไม่หลุดก็ขึ้นไปนะคะ ลงมาพักตัว ตรงนี้ จากนั้นทำขึ้นพักทะลุอีกรอบแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังพักตัวเพื่อขึ้นต่อนะ เพราะเขาทำขึ้นพักทะลุ2รอบแล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะคะ ถ้าวางแผนการเล่นโซนนี้ก็ใช้ stop loss 7.8 ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเขาหลุดลงมาก็คือเขาจะมาน่าจะมาพักตัวโซน 7.5 บาทค่ะ ต้านแรก 8.35 เดี๋ยวดูที่มีต้านต่อไป อาจจะมีโซน 8 บาทก่อนแหละ 8.35 แล้วก็ประมาณ 9.5 แต่ก็ 9.8 ค่ะ ตัวสุดท้ายของวันนี้ อันนี้จะตัวใหญ่สุดแล้วแหละ แต่ว่าเลือกมาเพราะว่าเผื่อใครหาโอกาสอยู่นะคะ จากที่ก่อนหน้านี้ เดี๋ยวนะ เขาอยู่ในกรอบล่างตรงนี้เนาะ 22.9 ใช่ไหม ถ้าดูในกรอบใหญ่นะคะ ก็คือจะเป็นโซนนี้ 22 บาท จนถึงโซนนี้ประมาณ 38 บาทนะคะ หลังจากที่เขาไซเวย์อยู่โซนล่างเนาะประมาณเนี่ย 22 23 บาท พอทะลุโซน 24 บาทนะคะ จากนั้นฟิวขึ้นไปไกลเลย เนี่ยพักวันหนึ่งไปต่อ พักวันหนึ่งไปต่อนะคะ โซนนี้พักเสร็จกำลังย้อยลงมานะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็ตรงนี้เป็นโอกาสนะ ตอนนี้ก็เป็นจังหวะพักตัวนะคะ มองแนวรับประมาณช่วง 27.5 27 บาท แล้วก็ถ้ามาถึงฐานบิ๊กไว้ก็คือ 26.5 26 บาทโซนนี้ค่ะ ถ้าเขาพักลึก เอาละค่ะ ครบไปหมดแล้วนะคะ ทั้ง 8 ตัวที่เพิร์ดคัดมาให้เพื่อนๆดูในวันนี้นะ ก็มีหลากหลายแนวนะคะ ให้ไปทำการบ้านกันต่อนะคะ ใครมีข้อสงสัยหรือคอมเมนต์อะไรก็สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง Money Hero ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานในการสรรหาสาระดีๆ มามอบให้เพื่อนๆต่อไปค่ะ วันนี้เพิร์ดลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย